Challenge อะไรวะ ตอนที่ เก้าจุดสามห้าเจ็ด แบบทั้งเกมและไม่แต่ง โอ้ กูตายกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Challenge อะไรวะกันนะครับผมและแน่นอนว่าในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นปืนพกกันบ้างนะผมและแน่นอนว่าปืนพกที่เราจะเอามาเล่นเนี่ยต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะว่านั่นคือปืนจุดสามห้าเจ็ดร้านฮีฮงนั่นเองนะครับผมและแน่นอนว่าปืนนี้เนี่ยเราก็จะเล่นแบบไม่แต่งปืนบวกเล่นมันทั้งเกม เรามาดูกันดีกว่าว่าปืนนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ปืนนี้ระยะก็ไม่เยอะขนาดนั้นฮะ เนี่ย เนี่ยยิงอันนี้คือโดนหัว โดนหัวสองทีร่วง ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลๆหน่อย แต่ว่าถ้าใกล้ๆเนี่ยประมาณเนี้ย นัดเดียวร่วง ถ้าไกลๆก็สองนัด ก็ถือว่าเป็นปืนที่มี damage แรงดี แต่ผมว่าเล่นยากไปหน่อย มา วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าปืนนี้เนี่ยมันจะรอดหรือยับไม่รู้เหมือนกันป่ะ รับชม โอ้ โอ้ อืมไอ โอเค สวย มีคนอยู่ โอเค โอ้โห อุ้ยโดนด้วยคาร์บอย กูเป็นคาร์บอยกู อ๋อ มึงยิงยากจังเลย อืม เออ โอ้โห โอ้ปืนนี้มันยิงยากมากเลยครับผมทั้งเรื่องการเล็งแล้วก็อัตราการลั่นนะผมถือว่ามันลั่นช้ามากนะฮะแล้วก็เล่นสนุกดีนะครับสองนัดร่วงถือว่าโอเคอยู่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับผมสำหรับ challenge อะไรวะ กูช่างแม่งแล้วกันกูเอาอย่างนี้เลย เอ้ยโดนเลย เออเออเออไอ้ยังไม่โดนเลย มันหลอกกูให้กายตายใจเลยเมื่อกี้ช็อตฟุกจะจัดอ่ะ อืม โอ้ อุ้ย โอ้อืม โอเค โอ้ย มันนอนยิง โอเค อืมกูเห็น โอเค โอ้ อืม อุ้ยโดนด้วยโดนด้วยเข้าหัวทีเดียว อืม อื โอ้ ไป ไปแล้วไปไหนไปไหน โอเค โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอเค ก็ยิงไม่ตก โอ้ยเข้าหัวไปดิ โอ้ย โอ้ย เข้าหัวไปดิ
Troops are attacking objective Bravo one.
โอ้คือสวย โอ้ยเข้าหัวไปดิดู โอ้ โอ้โห เหี้ยแล้วน่ะ เข้าหัวไปดิ The fuck หนึ่งสอง สาม สี่ห้า ไอ้ใครยิงบอลยังยิงยากเลยบ้า
Gentlemen of the world. The situation is critical. Stand your ground and secure it with all you've got.
อืมเชื่อมันมันยิงตรงหลืบนี้ได้นะ อืม <laughs> กูง้างนานซะด้วยไงประเด็น สวย สวยสวย โอเค โอ โอเค อืม โอ้โหโอ้ อืม แล้วกูมีแค่ปืนพก โอเค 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 สวย โอ้ โอเค สวย โอเค โดนกูไงล่ะมึงก็โดนกูไงแล้ว อืม อืม อุ้ย อืม อืม เย้ อืม อืม อุ้ย ไหน ไปไหน ไปไหน มึงดู นะยิงใกล้ๆแทบไม่โดนเลย อืม อืม เรียบร้อยชนะเจ๊ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับสามารถนำไปปรับใช้หรือเอาไปแต่งเถอะนะครับผมสำหรับจุด .357 ร้านเฮียฮงกระบอกนี้นะครับก็ได้เวลาสมควรแล้วไม่มีคำว่าลาก่อนมีแต่คำว่าไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับไอ้นี่มันมือปืนมีนายนี่หว่า